สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำแกงจืดมะระยัดไส้กันนะคะ สูตรของเราก็จะมีหมูสับนะคะ เห็ดหอมนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ เกลือนะคะ ผงปรุงรสรสดี พริกไทย อันนี้รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียม อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยก็คือมะระนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราดูวิธีทำกันเลยจ้า ค่ะ เราก็จะมาตำเครื่องนะคะ ก็จะมีพริกไทยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ตำพริกไทยก่อนเลย ค่ะ พริกไทยก็ละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอากระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ ตำด้วยกันไปเลยค่ะ ค่ะ ก็ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาหมูมาปรุงรสกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็เอาพริกไทยกระเทียมรากผักชีที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้น แล้วแต่ชอบเยอะชอบมากชอบน้อยก็ใส่เอานะคะ อันนี้เราจะใส่เยอะสักหน่อยเพราะว่าชอบทานวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไป เอามะระมายัดไส้กันเลยนะคะ ค่ะ มะระนี่นะคะ เราก็มาควานไส้ออกกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาออกเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะเขาจะได้ไม่ขมนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็มา ทำการยัดไส้มะระกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งน้ำรอให้เดือดนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ ก็ใส่ซอสอเนกประสงค์ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มะระยัดไส้ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วห้ามคนนะคะ ปล่อยเขาตุ๋นไปเลยค่ะ ตุ๋นนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ทิ้งไว้เลยนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ตุ๋นเขาทิ้งไว้เลยค่ะ ห้ามคนนะคะ แล้วเขาจะออกมาอร่อยมาก ค่ะ ก็ตุ๋นเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลย สูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำทานดูนะ เห็นไหมคะ น่าทาน ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงจืดมะระยัดไส้ ทำไม่ยากเลยค่ะ รับรองสูตรนี้ไม่ขมแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ